สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็จะมายำมะม่วงนะคะ ทานข้าวกลางวันกันค่ะ ใส่หัวหอมกับพริกลงไปค่ะ
เราใส่พริกแล้วเหรอ
ใส่นิดเดียว แล้วก็จะเติมน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ทำให้หลานๆนะคะ ไม่ต้องเผ็ดมาก หลานๆก็จะไม่กินหัวหอม ใส่ผงนัวลงไปรสดีค่ะ นั่งลงไป ได้เวลากินกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ วันนี้ปลาร้าหมดค่ะเพื่อนๆ
หนูขอเป็นคนคุกคุก หนูขอคนคุก
คน เดี๋ยวย่าก็ได้ ปลาร้าหมดนะคะเพื่อนๆวันนี้ แต่ก็ยำแบบนี้ก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวคุณย่าคนก่อน ใส่หอมใหญ่ ก็หอมแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกก็จะตำเลยไม่ตำนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนี้ก็ทานได้แล้วค่ะ เอาง่ายๆค่ะเพื่อนๆ อร่อย เดี๋ยวเทใส่ชามก่อน
ไป
เอาชามรอง
เอา
แป๊บนึง
ย่าไม่กินหรอ
กินสิย่ากินข้าว
แล้วไหนอาจารย์
นั่นไงเยอะแยะ โอ้ยชามถนัดเลยค่ะเพื่อนๆมะม่วงลูกเดียวนะคะเนี่ยได้เป็นจานขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆน้องเกดมาแล้ว มากินด้วยกันแล้วน้องเกด น้องเกดมา ได้เวลากินกันแล้ว มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะกินอร่อยไหมอร่อยไหมคะ อาบน้ำสดชื่นแล้วเกดมานั่งเลยค่ะ เพราะว่า โอ้ยอย่าไปคนเดียวนะคะโอ้ยพอดีพอดีมั้งเหอะมันไปถึงหนูอยู่แล้วนั่นดู
อะไร
ไปตัวเองคนเดียวอ่ะ
เออ
เห็นแค่ตัวย่านั่งมันก็ไปหนูแล้ว
ไม่โดนโดนหัวปิวเลยอ่ะ
โดนแก จ้ะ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  <laughs> โดนค่ะ พยายามทำตัว กินกัน ให้ไปกินดูค่ะอร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะ
ไหนบอกกินกับข้าวไง
มันเบาๆว่ะ
กินกับข้าวหน่อยครับ
เอาข้าวไหม อืม มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ มะม่วงเราเองค่ะมันมีเยอะ กินไปเรื่อยๆ พอสุกมาก็กวน มันอร่อย เอาข้าวมาลูกเกดอ่ะ ลูกเกดเอาข้าวปะคะ อร่อยเอาน้ำ หนูน้ำเต็มเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนน้ำด้วยค่ะ วางให้ตรงอ่ะ น้องเกดแก้วน้ำแดงในตู้เย็นน่ะลูก เอาข้าวอีกไหมคะ ไม่ขอบคุณค่ะ
อืม
เอาออกเดี๋ยวเพียวออกไว้ข้างเออ ปัง เออ ปังปังมาแล้ว หลานๆชอบมะม่วงยำค่ะเพื่อนๆ
แม่ หนูไม่ส่งบิลให้หนู
ค่ะ อืม ไหนเอาบินก่อน
ให้มาเลยก็ได้
เอาไปเอาไปแม่ยังไม่ได้ส่งเหมือนกันเดี๋ยวก็แม่ถ่ายก่อน
อุ้ยน้องปังออกมาได้แล้วเหรอ
<laughs>
แม่ถ่ายแล้วส่งมาให้หนูเลย แล้วก็ให้เขาเก็บบิลไว้
จ้า
โอ้ก็ดูดูดูสู้กันดาสู้กันดา จริงๆแกแบบ
กินแบบอร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยอ่ะ
อ้าว
อร่อยจ้า
เฮ้ย ออกกล้องก็ต้องบอกว่าอร่อยส
พูดเพราะหน่อยไปดูเพราะพูดดีๆหน่อย
ิ น่าฟังเนาะ
พูดดีๆพูดดีๆ
ฟังอ่ะฟังกินยำมะม่วงเหรอ ฟังกินปัง
ส่งไปแล้วค่ะ
แต่ ปังกินเปล่าครับปังกินอะไรอ่ะ ไอ้ปังกินอะไรแม่
ยังเลย
ปังหิวปะเนี่ย
น้องปังก็กำลังกระลิ่มกระเหลี่ยมมาอีกแล้วไม่รู้จะเอาอะไรให้
ปังหิวเปล่า
ต้องต้มไก่ไว้ให้เขากิน
โอ้โหจูจูโอ้ ปังดูหน้ามองไม่เห็นตาแล้ว
มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆทำให้สะดีๆหน่อยสวยๆหน่อยกินนะกินก่อนนะเลย ไม่เอากินไปกินไป ไม่เอาอย่าหัวเราะกินกินกิน แล้วแว่นตาไปทิ้งที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ส่งตัวเลขให้เพื่อนๆ คุณสุธิสาเนี่ยมันคนที่เท่าไหร่ที่หนึ่งหรือที่สองสุธิสา
หนึ่ง
หนึ่งนะคะ
เวลาเกิดดู
แต่ตามองไม่เห็น
เอาปากกาไปเขียนไป
ไม่ต้องเพราะว่าส่งอย่างนี้ค่ะที่หนึ่งค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายน้องแก้วบ๊ายบายกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย